ตอนนี้นะครับเราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีท่านผู้ชมนะฮะที่ได้ส่งคำถามนะครับมาทั้งในเพจ Nick Wildlife แล้วก็ในเฟซส่วนตัวผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของงูที่แปลกประหลาดครับ คือมันแปลกประหลาดตรงที่ว่ามันมีสองหัวครับ ก็จะมีคำถามนะครับว่ามันคืองูอะไรนะครับ มันมีจริงหรือไม่นะฮะแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าเราไปในพื้นที่ก่อนนะฮะแล้วเราค่อยทำการอธิบายกันทีเดียว แต่ตอนนี้นะครับลองไปฟังนะครับ ผู้ชายในตำนานอธิบายก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ ผมช่างไก่ในตำนานครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับว่างูสองหัวมันหน้าตาเป็นไงครับ แต่ถามว่าในส่วนตัวผมเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นครับ แต่เคยได้ยินคำโบราณเขาคนสมัยผู้ย่าใจเขาเล่าให้ฟัง
600 เมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกสามพราน
แล้วก็ ไอ้งูสองหัวเนี่ย มันผิดธรรมชาติใช่ไหมครับ เวลามันเกิดมาอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ มันก็ตาย แล้วสมัยก่อนเนี่ย คนโบราณเขาจะเชื่อศรัทธาในความโบราณของเขาว่า ถ้าเราเจอของแปลกๆเรื่องงูสองหัวอะไรประมาณนี้เขาถ้าเกิดมาตายเขาให้เอามาใส่พานแล้วก็จุดธูปบูชา เขาว่าจะได้โชคได้ลาภครับ จะเป็นเขาเรียกว่านำโชคนำลาภมาให้ อย่างกรณีหวยออกไม่เห็นนะครับ
อะไร
เลี้ยวขวาที่ทางแยก
ออกอะไร
ก็อย่างกรณีที่หวยออกครับไหม
ทำไมเกี่ยวยังไง
เอาเกี่ยวดิถ้าคนตีหวยเป็นคนเล่นหวยเขาจะตีถูกก็ยังงูสองหัวใช่ไหม
เดี๋ยว ครับ
ยังศูนย์งูมันตาย
อ่า
แปดก็คืองูมีสองหัว
อ่า
แล้วถ้าเราตีไปสองตัว
สองตัว
หันหน้าจูบกันเข้าหากันสามก็สามมันงูมีสองหัวใช่ไหมเราก็ลองเอาเลขสามคว่ำดูมันจะเหมือนงูสองหัวไหมล่ะ
อ่า
ไม่ทราบว่าไอ้ตรงที่ว่าเขาว่ามีงูสองหัวตรงไหนครับ งูสองหัว
ดูงูดูงูครับ
เพราะที่บ้านมันแค่
อ๋อครับครับครับได้ อ่า
นี่
อ๋อ
มันตายแล้วเขาใส่โหลไว้อะ
ครับ ที่เจอนี่เจอตรงไหนนะฮะที่เจอ เรา
แม่ เขาถามว่าแม่เจอตรงไหน
เจอเนี่ยมันขึ้นตรงราวตากผ้าเนี่ย
ตรงไหนนะครับ
เนี่ยเข้ามา
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ
จ้าพอดี
ขึ้นมาเลย
ครับครับครับ
ให้หนูไปนะ
นั่งทำไมเราก็เดินตามพี่ทัน เจอตรงไหนนะครับ
เนี่ยตรงผ้ายาง
เริ่มเลย
อ๋อคือมันมาอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
จ้า
อ๋อข้างล่างนี่มัน
เป็นน้ำข้างล่างจ้ะ
เป็นน้ำใช่ไหม อ๋อ ก็คือ ไอ้งูประเภทนี้ก็คือเราเคยเจอบ้างป่ะครับคุณแม่
ไม่เคยเจอเพิ่งจะเจอเนี่ย
อ๋อ
ทีแรกก็คิดว่างูก้นขบกระดูก
ครับ
เอา ไม้กดไว้อะ
เนี่ยฮะ อืมครับ
แล้วพอเห็นสองหัวก็ว่าทำไมงูมันมีสองหัวก็เรียกลูกชายลงมา
อืม คือมันอยู่อย่างนี้2 วันแล้วเหรอครับ
2 วันแล้วอะ
อืม2 วันแล้ว
ลูกชายวันแรกลูกชายเห็นฉันก็เฉยๆฉันคิดว่างูกินปลาไง
อืม อ๋อก็ไม่ได้สนใจอะไร
แล้วตอนนี้ลูกชายบอกแม่นี่ไงมันอยู่เนี่ยยังไม่ไปเลยก็เลยเอาไม้เขี่ย
อืมอืมครับ
มันก็นอนเฉย ก็มองดูว่า
อืมอ๋อแสดงว่าสุขภาพมันน่าจะไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ่า
เท่าที่ดูเนี่ยนี่น่าจะเป็นงูที่
เพิ่งจะออกนะ
เพิ่งจะออกคืองูชนิดนี้ออกลูกเป็นตัว
จ้ะ
นะครับน่าจะเพิ่งออกไม่นาน
มันมีอะไรมันออกมาจากทางหางมันอะเหมือนยังกับไส้มันหรืออะไรอะ
อ๋อท้องมันยังไม่ท้องไม่ปิดเหรอ
มัน นั่นแหละตรงเนี้ยมันถึงได้ตายไง
เดี๋ยวงั้นขออนุญาตเดี๋ยวเอาไปที่ข้างนอกดีกว่าไปดูโอเคครับ
จ้ะ
ไปฮะเดี๋ยวไปดูให้ชัดกัน
แกพลาสติกออกได้ไม่เป็นไร
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับดูกันชัดๆนะฮะ ของเจ้า งูสองหัวตัวนี้นะฮะ โอเค นี่ครับ ครับแล้วเจ้างูสองหัวนะครับที่เป็นข่าวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วนะครับชื่อที่เป็นทางการของเขาเนี่ยเราเรียกเขาว่างูหัวกะโหลกครับหรือว่าจะมีอีกชื่อว่างูเหลือมอ้อนะฮะ สาเหตุที่เรียกว่างูหัวกะโหลกนะครับก็ดูตรงนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ ลายตรงบริเวณช่วงหัวและท้ายทอยของเขาเนี่ยจะเป็นลายขาวๆนะครับที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับหัวกะโหลกของมนุษย์ครับลองดูครับตรงนี้ก็คือเบ้าตาเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าตัวโตเต็มวัยก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะมีสิ่งที่คล้ายๆกับจมูกนะฮะ นี่ก็จะเป็นที่มาของชื่องูหัวกะโหลกนะฮะส่วนอีกชื่อนะครับที่เรียกว่างูเหลือมอ้อนะครับก็จะมาจากลักษณะลวดลายบนลำตัวของเขาครับที่ดูผ่านๆเนี่ยก็อาจจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับลายของงูเหลือมนะครับแล้วก็เรามักจะพบเขานะครับตามแหล่งน้ำนะครับซึ่งอาจจะเป็นป่ากกป่าอ้อครับเลยเป็นที่มาของชื่องูเหลือมอ้อครับ งูชนิดนี้นะครับจะเป็นงูที่มีพิษอ่อนครับซึ่งเขาจะมีโครงสร้างฟันแบบเขี้ยวพิษหลังนะครับพิษอ่อนของเขานะครับก็จะมีผลต่อเหยื่อเล็กๆนะครับเช่นพวกปลานะครับพวกสัตว์น้ำขนาดเล็กเช่นกบเขียดนะครับซึ่งไม่มีผลใดๆกับมนุษย์นะฮะถ้าเราถูกกัดนะก็แทบจะไม่มีผลใดๆเลยนะครับ ซึ่งการที่เราได้เห็นลักษณะเจ้างูหัวกะโหลกซึ่งมีสองหัวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยภาวะที่เจ้างูตัวนี้เนี่ยมีสองหัวนะครับก็เกิดมาจากว่าเขาเป็นภาวะแฝดที่ไม่สมบูรณ์ครับ นั่นหมายความว่าคือในช่วงที่ อสุจินะครับเข้ามาผสมกับไข่เนี่ยก็ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาเป็น embryo นะครับค่อยๆนะครับพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆลักษณะพวกนี้ก็คือจะมีการแบ่งตัวของ embryo คือถ้าเกิดว่าแบ่งตัวสมบูรณ์เนี่ยเราจะสามารถได้ งู2ตัวในไข่ใบเดียว นะครับแต่พอแบ่งไม่สมบูรณ์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราก็จะได้งูที่มี2หัวนะครับแต่ตัวยังเป็นตัวเดียวกันหรืออาจจะเป็นงู2ตัวแต่ว่ามีลักษณะที่ลำตัวติดกันอาจจะมีอวัยวะภายในที่มันเชื่อมต่อกันคือถ้าเกิดว่าจะทำให้เข้าใจง่ายๆก็จะเหมือนลักษณะของแฝดนะครับแฝดสยาม นะครับหรือแฝดอินจันนะครับต้องอธิบายว่าภาวะแบบนี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นพบได้ไม่บ่อย นะครับในต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นบ้างบางตัวก็จะมี2หัว
สองหาง
บางตัวก็จะมีสองหางด้วยนะครับก็คือว่าเรียกได้ว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นแฝดที่ไม่สมบูรณ์นั่นเอง นะครับส่วนเรื่องโชคลางเนี่ย ผมมองว่า มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับ
ก็คนโบราณเขาจะเชื่อแบบนั้นนะ
ครับอย่างช่างไก่นะครับก็คือเอา ข้อมูลของงูไปตีเป็นหวยแล้วก็ตีถูกด้วย
ถูก
ตรงๆเลยฮะ
ตรงเลยตรงเลย
083นะครับแต่ว่าตีออกตอนที่หวยออกแล้ว
นึกออกแล้ว
เลยถูกนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าลักษณะโดยรวมของเจ้างูตัวนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ก็ ละลายแล้ว คืออย่างที่คุณแม่เขาบอกนะครับว่ามันเสียชีวิตนะตอนที่เขาจับมันมาแล้วคือผมต้องอธิบายก่อนนะว่าสภาพแบบนี้เนี่ยสภาพที่สัตว์มีลักษณะผิดปกติแบบนี้เนี่ยอายุเขาจะไม่ค่อยยืน นะครับเรียกได้ว่าจะโตเต็มวัยเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเนี่ยสองหัว
ใช่
สองหัวนี่ก็จะมีสองความคิดนะสองสมอง
แต่ถ้าจะช่างว่าถ้าเกิดมันสามัคคีกันนะน่าจะอยู่ได้นะ
คือก็มีโอกาสครับคือเนี่ยบางทีเนี่ยลองดูครับเนี่ยตรงช่วงบริเวณนี้มันติดกันเห็นไหม
อ่า
พอติดกันเนี่ยการที่จะเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวการที่จะล่าเหยื่อมันเป็นไปได้ยาก ซ้ำบางทีตัวนี้กิน พอตัวนี้เห็นก็อาจจะแย่งกันกินก็ได้
ใช่ไง
ครับแต่ว่าพอเข้าไปเนี่ย คือ ขออนุญาตนะฮะหงายท้อง เนี่ยพอเข้าไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงช่วงหลอดอาหารของมันเนี่ยมันเชื่อมต่อติดกันไหม มันจะเป็นกระเพาะเดียวกันหรือเปล่าถ้าเกิดคุณสังเกตคุณจะเห็นว่าตรงช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่า มันมีการแบ่ง เห็นไหมแบ่ง ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ช่องท้องปิดไม่สมบูรณ์นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันตายฮะ เราก็ไม่รู้ว่าอวัยวะภายในเขาเป็นยังไงคือถ้าเป็นฝาแฝดสยามบางคนเนี่ยตรงช่วงอวัยวะภายในจะเชื่อมต่อติดกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งตายอีกตัวก็จะตายตาม
อืมอืม
นะครับ
ถ้าเกิดตายแล้วเราตัดทิ้งได้ไหม
คือมันก็ต้องเป็นใช้เขาเรียกว่าวิทยาการการแพทย์แล้วต้องทำอย่างฉับไวคือพอแฝดอีกคนเสียชีวิตเนี่ยระบบภายในร่างกายเนี่ยจะล้มเหลว
อืม
นะครับเลือดอาจเป็นพิษ นะครับซึ่งอาจจะทำให้แฝดอีกคนเสียชีวิตได้
อืม
นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาติครับจริงๆเนี่ยต้องอธิบายว่ามันเป็นการคัดสรรของธรรมชาติครับคือต้องให้ผู้ที่แข็งแรงกว่าเท่านั้นที่จะอยู่รอด นะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเรานะครับได้ ให้ความรู้กันไปแล้วนะครับก็ ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับช่างไก่ก็จะได้เข้าใจด้วยนะครับในเรื่องโชคลาภในเรื่องความเชื่อผม ไม่ขอที่จะออกความเห็นนะครับก็ให้ช่างไก่เขาออกความเห็นแทนแล้วกัน
ก็ คนสมัยก่อนโบราณนะครับอย่างเงี้ยอย่างงูมีสองหัวเนี่ย ก็อย่างที่ผมพูดให้ฟังอย่างที่ผมบอกนะครับ บางคนเขาก็เอามาใส่พาน จุดธูปขอหวยกันเลยนะสมัยก่อนเนี่ย บางคนก็ถูก
อ่า
10 คนเงี้ยมันต้องมีถูกสักคนไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูก
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว
อ๋อพอคนที่ถูกมาก็เลยว่าโอ้มันศักดิ์สิทธิ์
ก็ศักดิ์สิทธิ์ไงไอ้คนไม่ถูกก็
อืม ไม่มีบุญ
ไม่มีบุญไม่มีบุญต้องคนมีบุญถึงจะถูก
ต้องคนมีบุญ อ๋อโอเคก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปเรื่อย
ใช่ใช่
ก็โอเคนะครับเราก็ได้รับความรู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะ คืนซากนะครับเผื่อทางเจ้าของนะครับก็อาจจะส่งให้กับหน่วยงานนะฮะที่เขาจะสามารถเก็บรักษาไว้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาในอนาคตได้
วิจัยได้
นะฮะโอเคครับผม ขอบคุณมากครับผมอันนี้ฮะ